ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังพี่น้องเกษตรกร แฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน เสียงนี้ที่ดังแฟนจ๋ายังจำกันได้หรือเปล่า เสียงนี้เป็นเสียงบอกข่าว จากทิดบ้วนบางประมา หนุ่มน้อยหน้ามนคนเสียงเนอครับ <laughs> วันนี้คลึกคลึ้มคลึ้มเลยเอาฟังเพลงกลับเถิดเรียมจ๋ามาร้องให้ฟังกันหน่อยนะอ้าว งั้นก็หวังว่าฟังกันทุกวันท่านก็คงจะจำซุ้มเสียงทิดบ้วนบางประมาได้นะครับอ่ะถ้าจำได้ก็ดี ทีนี้เรื่องที่เราคุยกันเนี่ยนะครับท่านพี่น้องครับเราคุยกันมาเรื่องของแมลงตัวห้ำนะฮะท่านก็คงเข้าใจแล้วว่าแมลงตัวห้ำมันเป็นยังไงก็คือมันก็เข้าทำลายโดยการกัดกินห้ำหั่นอะไรเลยนะฮะผมก็ยกตัวอย่างให้ฟังไปแล้ว คราวนี้จะคุยให้ฟังต่อว่า แมลงที่มีประโยชน์ ที่เขาเรียกว่าแมลงตัวเบียน นะฮะแมลงตัวเบียนเนี่ย มันมันมันเป็นยังไงกัน พี่น้องครับ มันก็คิดง่ายๆอ่ะ ไอ้แมลงตัวเบียนนี่ก็คือแมลงที่มันไปเบียดเบียน นะการดำรงชีวิต ของแมลงที่มันไปอยู่อาศัย บางชนิดก็อาจจะหากิน อยู่ภายนอก ลำตัวของแมลงที่เป็น แมลงอาศัย หรือบางทีก็ เข้าไปอยู่ในตัวเขาเลยนะครับ นะเข้าไปอยู่ในตัวแมลงที่มันเข้าไปอาศัยอยู่เลย ไปอยู่จนกระทั่งพูดง่ายๆว่าเหยื่อ ก็คือไอ้ตัวที่มันไปอาศัยอยู่อยู่ไม่ได้ นะอ่อนแอ หรือบางทีก็ตายไปเลย นะครับนี่ก็เรียกว่ามามันมาเบียดเบียนแต่ว่าอันนี้เป็นแมลงดี ที่เราเอาไปเบียดเบียนแมลงที่เป็นศัตรูพืช เราก็เรียกว่าแมลงตัวเบียน นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า แมลงตัวเบียนหรือว่า แมลงตัวเบียนที่เรานิยมเอามาใช้ กันในยุคปัจจุบัน พี่น้องคงจำได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ในวงการมันสำปะหลังเนี่ยนะ โอ้โหเดือดร้อนหนักมากเลย จากการระบาดของเพลี้ยแป้งสีชมพู นะฮะเพลี้ยแป้งสีชมพูเวลามันเข้าไปทำลายต้นมันสำปะหลังเนี่ยนะฮะ ใบก็จะหงิกยอดหงิกหมดเลย นะครับผมเองนั้นเคยออกไป รณรงค์ ร่วมกับส่วนราชการและก็ภาคเอกชน นะฮะไปบรรยายให้ชาวบ้านเข้าใจว่าเราจะต้องแช่ท่อนพันธุ์ยังไงหรือว่าหลังจากแช่ท่อนพันธุ์ไปแล้วหนึ่งเดือนแมลงมันมารบกวนอีก เราจะต้องทำยังไงนี่ก็รู้จักกับเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายที่เขา เลี้ยงพวกแตนเบียนเอาไว้ นะครับแล้วเราก็เอาแตนเบียนเนี่ยไปให้ชาวบ้านด้วย ว่าหลังจากแช่ท่อนพันธุ์ไปแล้ว นะครับ หนึ่งเดือนผ่านไปมีแมลงรบกวนเราก็เอา พวก แตนเบียน นะเขาเรียกแตนเบียนเพี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู นะครับ อันนี้ก็เป็น แมลงมีประโยชน์ คือมันมันไอ้พวก แตนเบียนตัวเมียเนี่ยนะ ตัวเมียมันจะใช้อวัยวะวางไข่เนี่ย นะแทงเข้าไปในลำตัวของเพลี้ยแป้ง สีชมพูของมันสำปะหลัง นะครับ แล้วพอ อมันแทงเข้าไป เพื่อจะไปวางไข่ พอไข่เนี่ยฟัก ออกมาเป็นตัวหนอน มันก็จะดูดกิน ของเหลวๆนะที่ในตัวของ เพลี้ยแป้งสีชมพู แล้วก็เจริญเติบโตอยู่ในนั้นแหละ จนกระทั่งทำให้เพลี้ยแป้งค่อยๆตาย จากนั้น ตัวแตนเบียนของเพลี้ยแป้งสีชมพูนั้นมันก็จะเข้าดักแด้ อยู่ในตัวเพลี้ยแป้งนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเพลี้ยแป้งที่ตายด้วยการเบียน มันก็จะเห็นเราก็จะเห็นเป็นซาก แข็งสีน้ำตาลที่เขาเรียกว่ามัมมี่ เพราะฉะนั้น แตนเบียนเพศเมียหนึ่งตัวเนี่ยนะ มันสามารถที่จะ ไป เบียนพวกเพลี้ยแป้งสีชมพูได้ วันหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบห้าถึง ยี่สิบ ตัว มันก็บินไป นะฮะแล้วก็ไปวางไข่ นะฮะมันก็แทงเข้าไปแทงเข้าไปในตัวของเพลี้ยแป้งสีชมพูแล้วก็วางไข่ วันหนึ่งได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ตัว เพราะฉะนั้นระยะวางไข่ จนกระทั่งถึง ทำให้ แมลงอาศัยคือเพลี้ยแป้งสีชมพูเป็นมัมมี่เนี่ย จะใช้เวลาประมาณ เก้าถึงสิบ วัน นะฮะ ระยะวางไข่จนถึงมัมมี่นะ แล้วก็ระยะวางไข่จนถึง ตัวเต็มวัย จะใช้เวลา สิบเจ็ดถึงยี่สิบ วัน ตัวเต็มวัยในที่นี้หมายถึงตัวเต็มวัยของแตนเบียนเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู นะครับนี่ อันนี้ก็เรียกว่าเราก็นำมาใช้ ประโยชน์กันเยอะนะ ก็มีแตนเบียน หนอนโคทิเซีย นะ ซึ่ง วงจรชีวิตของแตนเบียนของหนอนโคทิเซียนี่ ก็ ถามว่ามันไปทำประโยชน์อะไร มันจะทำลายหนอนเจาะลำต้นและยอดอ้อยครับ นะ นี่ อันนี้คือแตนเบียนหนอนโคทิเซีย จะช่วยกำจัดหนอนเจาะลำต้น แล้วก็เจาะยอดของอ้อย แน่นอนที่สุดถ้าท่านปลูกอ้อย ถ้าปล่อยให้มีหนอนเจาะลำต้น ยอดก็แห้งตาย ยิ่งเจาะยอดเอายอดมันไอ้ไอ้อ้อยมันเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย มันจะต้องแตกยอดใหม่ออกมาให้ได้ยอดยอดใหม่ถูกเจาะแล้ว อ้อยก็จะเสียชีวิต นะ เพราะฉะนั้น เราก็ปล่อยแตนเบียน หนอนโคทิเซีย นะไอ้ตัวเต็มวัยของแตนเบียนหนอนโคทิเซียนี่ มันจะวางไข่ นะวางไข่เข้าไปในตัวหนอนเจาะลำต้น แล้วก็ยอดอ้อย นะฮะ พอวางไข่เข้าไปเสร็จสับเรียบร้อย พอหนอนของแตนเบียนเจริญเติบโตเต็มที่ มันจะเจาะ ออกจากผนังลำตัวของหนอนเจาะลำต้นและยอดอ้อย จากนั้น หนอนที่ทำลายอ้อยก็จะตายในที่สุด นะครับอันนี้วงจรชีวิตของเขาก็จะมีเป็นระยะไข่อยู่สัก สองถึงสาม วัน แล้วก็เป็นตัวอ่อน เจ็ดถึงแปด วัน แล้วก็เข้าดักแด้ ห้าถึงเจ็ด วัน นะตัวเต็มวัยถ้าเป็นตัวผู้ก็จะมีชีวิตอยู่ สองถึงสี่ วัน ถ้าเป็นตัวเมียก็มีชีวิตอยู่ หนึ่งถึงสาม วัน เพราะว่าคุยมาแค่นี้หลายคนถามบอกเอ๊ะแล้วมันจะไปหาที่ไหนอันนี้ต้องติดต่อหน่วยราชการครับ นะหน่วยราชการศูนย์ป้องกันกำจัดศัตรูพืช นะ ของ หน่วยงานราชการกรมส่งเสริมกรมวิชาการอะไรนี่นะก็ ลองปรึกษากันดู ทีนี้อีกตัวหนึ่งครับ เวลานี้นี่ใครปลูกมะพร้าว แงนมองไปดูบนต้นมะพร้าวเป็นไงครับ ปรากฏว่ามะพร้าวก็ใบแห้ง นะใบแห้ง โดยเฉพาะใบล่างๆอันนั้นก็เกิดจากหนอนชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่า หนอน อ่า หัวดำมะพร้าว เห็นไหมหนอนหัวดำมะพร้าว มันก็จะกัดกิน นะอ่า โดยที่เอาใบมะพร้าวเนี่ยมาห่อหุ้มตัวมันแล้วมันก็จะแทะกินใบจนกระทั่งใบนั้นแห้งเป็นสีน้ำตาล เราก็มักจะเห็นใบล่างๆ อันนี้ก็เกิดจากการทำลายของ หนอนหัวดำมะพร้าว นะ ทีนี้มันก็มีอีกตัวหนึ่ง ไอ้นี่เขาเรียกว่า แมลงดำหนามของมะพร้าวครับ ไอ้แมลงดำหนามของมะพร้าวนี่เวลามันเข้าทำลายมะพร้าว มันจะไปทำลายใบในส่วนของยอดยอด บางคนก็บอกไอ้มะพร้าวมันมีอาการหัวงอกหัวงอก คือใบออกมาแล้วมันแห้งเป็นสีน้ำตาลเลยนั่นแหละ มันโดนทำลายจาก แมลงดำหนามของมะพร้าวซึ่ง แมลงดำหนามของมะพร้าวมันก็ มันมันแมลงมันก็วางไข่ จากไข่มันก็เป็นตัวหนอน หนอนมันก็แทะกินที่ใบยอด แล้วมันก็กลายเป็นดักแด้ แล้วก็กลายเป็นตัวแก่ นะครับ อันนี้ก็ระบาดเมื่อตอนช่วง ที่เกิดสึนามิ ปีอะไรอ่ะสามสี่หรือไงหน่อย ระบาดเยอะนะแต่ว่ามาในยุคหลังนี้ก็ต้องเป็น หนอนหัวดำระบาดเยอะ ทีนี้ เนื่องจากมะพร้าวมันสูง เพราะฉะนั้น ดีที่สุด ก็ปล่อยกองทัพอากาศ ไปปราบก็คือ แตนเบียน ของหนอนแมลงดำหนามมะพร้าว นะครับ ไอ้เจ้าแตนเบียนตัวนี้ ลักษณะที่มันเบียนก็คือว่า ตัวตัวแก่เนี่ยตัวเต็มวัยเนี่ย มันจะใช้อวัยวะวางไข่เนี่ยครับ แทงเข้าไป นะแทงเข้าไปแล้วก็ไปวางไข่อยู่ในลำตัวของหนอน แมลงดำหนามมะพร้าว พอไข่มันฟัก นะมันก็จะกลายเป็นตัวหนอนไอ้ตัวหนอนก็จะดูดกินอของเหลวอยู่ภายในลำตัวของแมลงดำหนาม ก็ทำให้หนอนของแมลงดำหนามเคลื่อนไหวช้ากินอาหารน้อยและที่สุดมันก็ตายไปนั่นเองครับท่านผู้ฟัง อ้าว ทีนี้เดี๋ยวนี้แมลงดำหนามอาจจะละไม่ค่อยระบาด แต่ว่าแมลงที่ระบาดเยอะก็คือ อ่า แมลง ที่ชื่อว่าหนอนหัวดำมะพร้าว ที่ผมอธิบายความไปแล้วนะเรามักจะเห็นใบล่างๆของมะพร้าวแห้ง นะเพราะว่ามันก็จะเอาใบมะพร้าวมาพับแล้วมันก็กัดกินพอกัดกินผิวใบมะพร้าวแล้วมันก็จะเห็นเป็นคราบสีน้ำตาลแห้งตายอย่างนั้น พี่น้องก็จะต้องตัดแต่งใบเหล่านั้น ออกมาเอาไปเผาทำลาย ในขณะเดียวกัน ถ้าเห็นระบาดเยอะ พี่น้องปลูกมะพร้าวอยู่ตรงไหน ไปพบ เกษตรเจ้าหน้าที่เกษตร แล้วบอกว่า ขอแตนเบียนหนอนหัวดำมะพร้าวหน่อย แตนเบียนของหนอนหัวดำมะพร้าวก็คือแตนเบียนพวกโกนิโอซัส นะ G O N I O S O S เนี่ยนะ นะโกนิโอซัส นิฟาติดิส นะครับ นี่เวลามันเข้าทำลายนะครับ พฤติกรรมการเข้าทำลายก็คือว่า ตัวเมีย มันจะใช้อวัยวะคล้ายๆเข็มเนี่ย นะคล้ายๆเข็มที่ที่ปลายท้องเนี่ย ต่อย นะต่อยเข้าไปที่หนอนหัวดำมะพร้าว พอไอ้หนอนหัวดำมะพร้าวมันถูกแตนเบียน โกนิโอซัส รบกวนปั๊บ มันจะหยุดการเคลื่อนไหว จากนั้น ไอ้แตนเบียนโกนิโอซัสมันก็จะเข้าไป วางไข่ ที่ไหนที่ลำตัวของหนอนหัวดำมะพร้าวนั่นแหละครับ นะ ที่ลำตัวแล้วหนอนของแตนเบียนก็จะเกาะ ดูดกินของเหลวในตัวของหนอนหัวดำจากนั้นก็จะดีดตัวออกจากซากหนอน เพื่อที่จะเข้าดักแด้ นะครับซึ่งแตนเบียนชนิดนี้ก็มีวงจรชีวิตก็คือ มันจะเป็นไข่อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แล้วก็เป็นตัวอ่อนอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วัน เป็นดักแด้ สิบถึงสิบเอ็ด วัน แล้วก็เป็นตัวเต็มวัย เจ็ดถึงสี่สิบ วัน ช่วง สี่สิบ วันนี้เขาก็จะบินไป เจอ หนอน หัวหัวดำมะพร้าวที่ไหน มันก็จะไปวางไข่ที่ผิวของตัวหนอนนั้น นะไข่ก็เป็นตัวหนอนก็จะอาศัยดูดกินของเหลวจากในตัวหนอน นะแล้วก็ ดีดตัวออกมาเข้าดักแด้ เนี่ยครับท่านผู้ฟัง พวกนี้ก็จัดว่าเป็นพวกแมลงตัวเบียน แล้วอันนี้ผมหยิบ มายกตัวอย่าง เฉพาะ แมลงบางชนิดเท่านั้น แต่ว่าที่ มันเน้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้เนี่ย ที่ต้องร่วมมือกันมากๆนะครับ ก็คือมะพร้าว นะเพราะอะไร มะพร้าวมันเป็นพืชที่อยู่สูง จะไปฉีดพ่นสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช พ่นได้แต่ว่า ละอองมันก็ปลิวไปทั่วไปหมด นะฮะแล้วก็ฉีด เครื่องมือฉีดถ้าต้นมะพร้าวมันใหญ่แล้วมันสูงแล้วก็เอาไม่ค่อยไหว นะครับอ่าอันนี้ก็ เราก็ใช้พวกใช้บริการพวกแตนเบียน ในการที่จะไปปราบ นะฮะแต่แน่นอนที่สุดครับ ท่านก็ดูตามความเหมาะสม ถ้ามัวแต่รอไปหาพวกแมลงมีประโยชน์พวกนี้แต่ว่ามันไม่ได้มาสักทีนึงไอ้อย่างนั้นเราก็พึ่งพาวิธีการป้องกันกำจัดโดยการอาจจะเอาสารเคมีมาฉีดพ่นป้องกัน ก็ต้องดูตามความเหมาะสมหรือที่เราเรียกว่าการป้องกันกำจัดโดยวิธีผสมผสานผมยกตัวอย่างนะครับอย่างกรณีของ อ่ามันสำปะหลังอย่างเงี้ย มีเพลี้ยแป้งสีชมพู อ่าเราก็ต้องเริ่มต้นจากอะไร อ่า คัดเลือก ท่อนพันธุ์จากแหล่งที่ไม่มีการระบาดของเพลี้ยแป้งสีชมพู อ่าอย่างนี้ก็ มีโอกาส รอดไม่มีตัวแมลงติดมา แต่ไม่แน่ใจอีก เราก็อาจจะเอามาแช่ นะฮะ อ่าเอามาแช่ แช่เพื่ออะไรเพื่อทำลาย เพลี้ยแป้งสีชมพูหรือไข่หรืออะไรที่มันติดมานะฮะอ่าอย่างเช่นพวกสารพวกไทเมโทแซม อย่างนี้นะครับเราก็มาแช่ไว้แช่ก็นั่นก็ดูรายละเอียดตามที่เขาแนะนำ นะนานก็ กี่นาทีนาทีก็ว่าไป พอแช่เสร็จเราไปปลูก ปลูกเสร็จปุ๊บเอายามันหมดฤทธิ์แล้วไอ้ที่เราเอามาปลูกเนี่ยท่อนพันธุ์มั่นใจว่าปลอดจากเพลี้ยแป้งสีชมพู แต่ว่าเมื่อเอาไปปลูกแล้วมันก็ไม่ได้หมายความ รับรองว่า ไอ้แมลงเพลี้ยแป้งสีชมพูที่อื่น มันจะไม่เข้ามารบกวนอีก เอาอย่างนี้เราก็ปล่อย นะถ้าถ้าท่านจะใช้ หยูกยามาฉีดพ่นก็ว่าไป แต่ถ้าไม่อยากใช้อ้าวเราก็ต้องไปหาแล้ว นะไปหาแมลงตัวห้ำ นะฮะอย่างพวกแมลงช้างเอาปีกใส เอามาจัดการซะ อย่างนี้ นะมันก็ ป้องกันกำจัดได้ นะครับแต่ว่าท่านต้องเลือกนะ ว่าตกลงจะใช้สารเคมีหรือจะใช้ แมลง นะครับอันนี้ต้องตัดสินใจเอง นะครับเหมือนกับมะพร้าวก็เหมือนกัน นะฮะก็ งานวิจัยเรื่อง การใช้สารป้องกันกำจัด ศัตรูมะพร้าวนี่ก็ ผลงานของอาจารย์สุเทพสหายา เวลานี้น้องสุเทพก็คงเกษียณอายุแล้ว นะครับก็ท่านก็ไปสืบค้นเพิ่มเติมได้ เนี่ยครับท่านผู้ฟังครับ คือการป้องกันกำจัดแมลงในยุคปัจจุบันเนี่ย เราใช้วิธีผสมผสาน นะตัวอย่างเวลาเราปลูกผัก นะที่แปลงผัก เราก็อาจจะมีกาวเหนียว กาวเหนียวดักจับแมลง นะโดยใช้กระดาษสีเหลือง แล้วก็ทากาวเหนียว แมลง ไปบินไปเกาะ แต่อันนี้มันไม่เลือกนะแมลงดีแมลงร้าย มันก็จะติด นะติดกระดาษนั้น ตายอยู่ตรงนั้นเอง นะครับ หรือบางบางบางคนก็เอาแสงไฟ มาล่อแมลง ให้ตัวแก่มาบินเล่น อพอเล่นเล่นไปเล่นมาปุ๊บพอบินเข้ามาปั๊บ อ่าข้างล่างมีพัดลม ดูดกรวบเข้าไปแมลงก็ไปอยู่ในถุง หนีไม่ร้อนไม่พ้นอ่าเช้ามาก็เอาไปจัดการทำลายเสีย อ่าหรือบางทีก็ บางคนก็ติดไฟไว้แล้วมีน้ำ แมลงบางตัวมันก็ไม่มาบินดอแดะดอแดะนะ อ่ามันก็บินพุ่งจูดมาก็ตกน้ำตาย นะก็ได้หรือเราเราเองเนี่ยเจอแมลง เห็นมันวางไข่อยู่ ตามใบพืชตามอะไรเราก็ เอาไข่มาทำลายซะอย่างนี้ก็ลดจำนวนหนอนไปมากมายไก่กอง นะครับแต่ว่า ถ้าทำหลากหลายวิธีแล้ว เอ๊ะมันยังมีการระบาดอีก เราก็ต้องตรวจสอบ ว่า ศัตรูที่กำลังคุกคามเราเนี่ย มันชื่ออะไร แล้วถ้าเราจะใช้ นะแมลง มาปราบได้ไหม เราจะใช้เชื้อมาฉีดได้ไหม เออหรือถ้า รู้แล้วแต่หาไม่ได้ เราก็ดูว่าจะใช้สารเคมีป้องกันกำจัดแมลงชนิดนี้ ฉีดพ่นเมื่อไรอัตราเท่าไรให้มันถูกต้อง อย่างนี้ มันก็จะเป็นการป้องกันกำจัดแมลงที่ครบวงจรส่วนว่าเมื่อไรจะใช้วิธีไหนเนี่ย คนมักจะถามว่าวิธีไหนดีที่สุดท่านต้องจำไว้เลยนะคำว่าดีที่สุดมันไม่มี นะเพราะว่า มันแล้วแต่ว่าช่วงเวลาไหนแต่ถ้าบอกว่า เวลาไหนใช้วิธีไหนเหมาะที่สุดเอออย่างนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะเดี๋ยววันหลังจะคุยให้ฟังว่า นอกจากแมลงดีแล้วเนี่ย เชื้อดีๆ ก็มีอยู่หลากหลายชนิดเหมือนกัน นะครับ ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็ตอบสนอง ความต้องการของบรรดาแฟนๆ ที่บอกว่าอยากจะฟังเรื่องนี้ ท่านอยากฟังเรื่องอะไรท่านก็ แจ้งมา จับจอง เป็นเจ้าของเรื่อง นะฮะ โดยที่ ท่าน สามารถที่จะฟัง นะถ้าท่านฟังทาง เอ เอ็ม สทรสี่จันทบุรี สิบ สิบโมงเช้า นะคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ หรือสวพพิษณุโลก หนึ่งสี่สองสอง หกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่ง อันนั้นก็ฟังได้เที่ยวเดียวแล้วก็ผ่านไปเลย แต่ถ้าท่านฟังทาง พอดแคสต์ ก็คือฟังทาง เฟซบุ๊ก YouTube อันนี้ท่านก็ เอ๊ะตรงนี้ฟังไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็ ลูดกลับไปฟังใหม่ได้ นะแล้วก็ฟังได้ตลอด เดี๋ยวนี้มีบางคนบอก นอนไม่หลับ นะนอนไม่หลับก็ฟังที่บ้วนบางประมา นะครับทีนี้เวลาที่เราคุยเนี่ย เราก็ไม่ได้ใส่ หน้าปก หลอกล่อ ให้กับผู้คนมาสนใจว่าโอ้พาดหัวให้มันดูหวือหวา นะนะแมลงดีหนอนตายอะไรเรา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 ไม่พาดหัวแบบนั้น เราก็ใส่แค่ episode หนึ่ง episode สอง นะตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรก็ว่าไป ท่านก็ต้องไปฟังเอาเอง ว่าวันนี้ ทิดบ้วนบางปะมา พูดเรื่องอะไร เออตรงกับเรื่องที่ท่านอยากฟังไหม ถ้ายังไม่ตรง นะท่านก็แจ้งมาเดี๋ยวผมก็จะคุยให้ท่านได้ฟังก็ทยอยทยอยฟังกันไปเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นช่วงท้ายๆของชีวิตทิดบ้วนบางปะมาแล้ว เพราะว่าผมนั้นจัดรายการเผยแพร่ความรู้มา ตั้งแต่สมัยก่อน ต้องเดินทางไปสถานีนะไปจัดสด เพราะว่าเครื่องบันทึกเทปไม่มี นะก็ต้องไปออกสดอย่างเดียว ต้องไปนั่งพูดที่ห้องทรง นะเดินทางไปก็จะถึงก็แย่แล้ว ต่อมาก็มีเครื่องบันทึกเทป โอ้ม้วนใหญ่ๆม้วนใหญ่ๆนะฮะม้วนประมาณคืบหนึ่งอะนะฮะโอ้โห อัดแล้วห้ามผิด เพราะมันตัดต่อไม่ได้ นะพูดแล้วต้องพูดเลย นะจำได้ว่าคราวหนึ่ง จะต้องไปอเมริกาโอ้โห อัดเทปส่งไปรษณีย์ไปสถานี ค่าส่งนี่เรียกว่าหนักหนาสาหัสเลย นะครับ อ่าต่อมาก็เขาก็ไม่ใช้เทปแบบนั้นแหละ แล้วก็เริ่มมาใช้เทปคาสเซ็ต อ่าเป็นเทปตลับ อ่าออกไปก็ เสียงก็ยืดยาดบางบางทีเพราะว่าไอ้เครื่องที่อัดที่บ้านกับไอ้เครื่องที่สถานีมันไม่เท่ากัน นะเสียงก็ออกมายานคางไปเลยก็มีนั่น และต่อมาก็เริ่ม ไม่ใช้ละเทปคาสเซ็ต เริ่มส่งเป็นแผ่นซีดีครับ แผ่นซีดีไม่ยืดอ่ะคราวนี้เปิดไปก็ฟังได้ มายุคหลังๆนี่ไม่ต้อง ไปไม่ต้องส่งอะไรทั้งนั้น ส่งเป็นไฟล์เสียง นะจากเครื่องที่บ้าน ไปโผล่ที่สถานีเลยสถานีก็ record ไว้ แล้วก็เอามาเสียงมาเปิดให้ท่านได้ฟังกันเลยเพราะฉะนั้นหลายคนที่ เคยฟังผมในภาค เอ เอ็ม บอกอาจารย์อยากจะฟังซ้ำจะทำไง บางคนเขาฉลาด เขาไปสถานีเลย เขาบอกว่าลบไปยังลบไปยัง ที่อาจารย์บ้วนพูดแล้วลบไปยัง ยังนะยังนะแล้วเขาก็ไปขอก๊อปฟังที่สถานีอย่างนั้นก็มีเหมือนกันแต่ยุคนี้ง่ายเลยครับ ท่านฟังผ่าน YouTube ฟัง Facebook อันนี้ก็ต้องขอบคุณ ผู้ที่สร้างสื่อเหล่านี้มาเพื่อให้มนุษย์ในโลกเหล่านั้นได้ติดต่อสื่อสารถึงกันและกันนะครับและก็ที่บ้วนบางประมาก็นำความรู้มาสู่ท่านทั้งหลายซึ่งความรู้เหล่านี้เนี่ย เบื้องหลังแล้วก็คือนักวิชาการเกษตรตั้งแต่รุ่นต่อรุ่น เราก็ทำงานศึกษาค้นคว้าวิจัยเขียนตำรับตำราถ่ายทอดกันมานะเป็นลำดับ นะก็ขอได้รับการคารวะจากทิดบ้วนบางประมาด้วยก็แล้วกันนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์